เราจะมาสอนทำโหลด minecraft version เก่าที่สุด demo ตอนแรก ไปที่ Google ของคุณ แล้วสะกดคำนี้ตามผมมาเลยนะ กดตามเลยเด้อ MIN Minecraft PE D Demo สะกดไง demo free download อันนี้ครับ demo free download กดนี้นะ นะครับ PE demo free download แล้วก็จะไปเจอลิงก์แรกนี้ แล้วก็กดไปเลย มันก็จะมาอย่างนี้นะครับ แล้วกด free download ไปครับ กดเริ่มดาวน์โหลดไปนั่นแหละ แล้วก็มันจะขึ้นนี้ออกมา กดตกลงนะครับ กดเปิดนะครับ มันก็จะดาวน์โหลดให้ครับ ให้คุณกดติดตั้งนี้ครับ มันจะดาวน์โหลดให้คุณนะครับ กดไปเลย มันก็ดาวน์โหลดให้อยู่แล้วนะครับ แต่ก็ช่างมันเถอะนะครับ เพราะว่าเครื่องผมมันเต็มนะครับ ไม่เป็นไรหรอกนะครับ ก็โหลดไปเถอะครับ ใครอยากโหลดนะครับ ก็ไปลิงก์ใต้คลิปเหมือนกันนะครับ บ๊ายบายนะครับ ผมโหลดไม่ได้นะครับ <laughs> โอเค